เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดินค่ะ มังกร พฤษภ กันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 11-20 กุมภาพันธ์นี้ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ มาเลย part คนโสด สถานการณ์คนโสดธาตุดิน วาย หวานชื่น หวานชื่น เขาเรียกว่าชื่นเกิน ชื่นมื่น ย้ายราศี 1ไตรมาสนะคะ ขอย้ายมาอยู่ราศีธาตุดิน สักไตรมาสนี้แล้วกันนะ ดูแบบน่าสนใจ ชีวิตน่าสนใจ มีเกณฑ์คุณจะเจอเลยเนี่ย ต้นไตรมาสเนี่ยคุณจะเจอเลยคนที่ถูกใจแบบ โอ้โห มัน spark เวอร์นะคะ แล้วช่วงนี้คุณโดดเด่นอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นะ คุณ shine มาก shine สุดๆเลย แต่ก็ไม่ได้เปิดใจไปเรื่อยไปเปื่อยนะ มีคนเข้ามาเนี่ยมากกว่า1คน โดยเฉพาะเรื่องของช่วงของปลายไตรมาสนะคะ เอาต้นก่อน เจอคนถูกใจค่ะ เป็นคนที่ดูมีความมั่นคงด้วยนะ ดูมีความมั่นคง รูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆ ก็ดูรวย ดูมีเงินอะไรแบบเนี้ย ดูมั่นคง แล้วก็วิธีการของเขาก็ดูแบบ smooth อะไม่ได้ดูรุกเร้า ไม่ได้ดูแบบ ดูน่ากลัว ไม่ได้ดูเชิงนั้นนะคะ แต่คุณก็มีความแบบแอ๊บแบ๊วนิดนึงอะไรเงี้ย คือก็คือแบบว่าจะไม่ได้อุ๊ยตื่นเต้นกรี๊ดกราดอุ๊ยเจอคนถูกใจปุ๊บฉันตื่นเต้นฉัน easy หรือไม่ใช่ แต่คุณจะมีชั้นเชิงของคุณนิดนึง จะมีชั้นเชิงของคุณนิดนึงในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้ขอดูคนคนนี้หน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่เข้ามาเนี่ย คนนี้ที่เด่นที่สุด โอ้โห โอเค ธาตุดินและธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ ตัวเขา มังกรพฤษภหรือกันย์ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คือเขาเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการนะ ดูมีความสุขุมก็จริงแต่มีความเจ้ากี้เจ้าการ เป็นคนที่ต้องการให้ทุกอย่างมัน perfect อะ เป็น perfectionist นะคะ ถ้าเวลารักหรือชอบคือเขาก็รู้สึกว่า เขาก็รู้สึกว่า ไม่ใช่เขาฝั่งเดียวที่เป็นฝ่ายเข้าหา คือคุณก็ต้องมี react หรือเข้าหาเขาด้วยเหมือนกัน และเขาจะค่อนข้างคาดหวังอะค่ะ ว่าคนที่เขาเจอหรือเขาคุยหรือเขาดีลอยู่เนี่ย ก็ต้องทำถึงอะทำถึงในที่นี้หมายถึง มีเคมีที่เข้ากัน มีการเข้าหาที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาประทับใจอะไรเงี้ย แต่เมื่อเขาประทับใจพวกเขาลงเต็มที่เลยอะเต็มเม็ดเต็มหน่วงเต็มหน่วยเต็มแบบสุดๆเลยอะ จริงจัง มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังที่ถูกต้องที่เป็นความรักในอุดมคติที่เขาต้องการ แต่เป็น feel ที่ ค่อนข้างขี้จุกจิกขี้หึง นะคะ นิดนึง โดยเฉพาะช่วงนี้ อาจจะดูแบบดูเป็น feel คุณครูฝ่ายปกครองนิดหน่อยนะคะ สามใบสิคนโสดธาตุดิน ฝันดีค่ะ Family โอ้โห เอาสิ เอาสิ เจอคนถูกใจไม่พอคุยกันกระนุ้งกระนิ้งกระนุ้งกระนิ้งจีบกันน่ารักนะคะ อาจจะมีบอกฟันดงฟันดีนัดเจอกันหรืออะไรต่างๆ คือมันเป็น energy ที่มีความน่ารัก เป็นการจีบกัน เป็นการชอบกันแบบน่ารัก แล้วก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ ถ้าคุณอยากไปต่อก็พัฒนาได้นะคะ โอเค คนคนนี้ล่ะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง จากความเป็นตัวคุณเขาคิดและรู้สึกยังไง Justice เขามองเห็นถึงความตั้งใจอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวคุณนะคะ การตั้งใจใช้ชีวิต การตั้งใจทำงาน เป้าหมาย ความฝันต่างๆที่คุณเป็น หรือแม้แต่การสื่อสารพูดคุยอะไรต่างๆ เขารู้สึกว่าคุณดูเป็นคนเคลียร์ เป็นคนชัดเจน แต่แค่บางทีอาจจะยังไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา โอเคแหละ มันเป็นช่วงแรกๆ ก็จะต้องเรียนรู้กันไป แต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะอยากรู้อยากเห็นกับคุณมากๆ ในความเงียบอะหมายถึง แอบไปเช็ค แอบไปส่อง แอบไปเช็คประวัติคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูจะอยากรู้จักคุณมากๆนะ สนใจคุณมากเลยนะเนี่ย ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา Why ตายแล้วพลังงานแบบ สดีดมากเลยนะสดีดสดิ้งมากเลยอะใน feel นะ แต่ว่าในการแสดงออกคุณ keep ได้ดีมาก คุณ keep energy ค่อนข้างดี แต่ในความรู้สึกภายในมันมีความแบบ เร่าร้อนอยู่ในใจนิดนึงนะคะ แอบจึ้งอะคือเขาหลาย ๆ อย่างตรงกับสเปคของคุณมาก ๆ นะคะ ค่อนข้างตรงสเปค ยิ่งรู้จักยิ่งคุยยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกว่า มันใช่อ่ะ มันมีความใช่ในหลายใช่มากๆ แต่คุณก็ไม่อยากจะกดดันตัวเอง แล้วก็ไม่อยากกดดันตัวเขาด้วย คุณพยายามที่จะรู้สึกให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะ ต่อ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ ไพ่คนเก่าขึ้นมาเด่นจังเลย มีโอกาสที่คนเก่าจะกลับเข้ามาด้วยนะ แต่ไม่เด่นเท่าคนใหม่ คนใหม่ที่เข้ามาเด่นกว่าคนเก่าเข้ามาคุณอาจจะปล่อยเบลอ คุณอาจจะไม่สนใจ คุณอาจจะแบบ เชิด เก่าก็คือเก่า ฉันจะใหม่ ฉันจะเดินหน้า ฉันจะ move on อะนะคะ แล้วคุณจะ freedom มาก คุณจะรู้สึก เจอกับความรักความสัมพันธ์ที่โอเค เขาอาจจะมีความดูจุกจิกหรือขี้หึงขี้หวง แต่ในความเป็นคุณอะ คุณกลับไม่ได้รู้สึกถึงความอึดอัดตรงนั้น คุณกลับรู้สึกถึงความอิสระ ความเป็นตัวของตัวเอง คุณจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณได้ใช้เวลากับเขามากขึ้น นะคะ นี่ไพ่บอกว่าให้โอกาสความสัมพันธ์ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ให้โอกาสตัวเอง เกี่ยวกับที่จะได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ จะมีคนได้จะได้มีการจีบกันอะแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ นี่แหละ ที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ เป็นความรักที่คุณคู่ควรจะได้รับ และตัวเขาก็คู่ควรที่จะได้รับเช่นเดียวกัน อีกสักอันหนึ่ง อันนี้ดีกว่า คุ้มค่าที่รอแน่นอนคนนี้ เป็นสเปคที่คุ้มค่าที่รอแล้วทั้งสองคนก็มีเป้าหมายชีวิต มีเป้าหมายความรัก มีเป้าหมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และทั้งสองคนก็จะสร้างความสุขอันนี้ค่ะ ดินแดนของความสุข ความสัมพันธ์ที่มีความสุขเนี่ยด้วยกัน ด้วยความร่วมมือของทั้งตัวคุณและก็ตัวเขา นี่ฉันกำลังอ่าน part คนโสดใช่ไหม แต่ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นคนมีคู่เลยก็ไม่รู้เนาะมันดีไปหมดเลยอะนะคะ โอเค part คนโสดธาตุดิน ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดิน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ใบแรกได้ออกมาเองนะ9ไม้นะคะ โอเค Chariot โอเค Horror ความสัมพันธ์นะ ดีลกับชาวต่างชาติเด่นมาก ความรักทางไกลโลกออนไลน์ ต่างชาติ ต่างภาษาต่างศาสนาต่างอายุ ต่างอายุมากๆอะค่ะ 5-10 ปีบวกลบ สถานการณ์ช่วงนี้คุณรู้สึกว่ามีอะไรก็ต้องยอม คือมีอะไรในใจก็พูดไม่ได้ สื่อสารไม่ได้ จะขอจะแบบ อยากจะขอ อยากจะ ask for something หรือแบบ เขาเรียกอะไรอะ เรียกร้องเหรอ อะไรก็ตามนะคะ จากประเด็นปัญหาที่เกิดก่อนหน้านี้หรือเป็นประเด็นที่คุณต้องการจะสื่อสารกับเขาในช่วงนี้ค่ะ รู้สึกว่าไม่กล้า มันมี energy ของความไม่กล้าสื่อสารออกมา คุณต้องคีปความแบบ คุณต้องคีปความเป็นผู้ใหญ่ ต้องคีปความเป็นผู้ใหญ่มากๆ ในความสัมพันธ์โดยเฉพาะช่วงนี้ เหมือนเราอาจจะต้องเกรงใจเขาบางอย่าง เขาจะมีการพูดหรือวางตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราจะต้องรู้สึกเกรงใจเขาอะค่ะ แล้วมันมีความอึดอัด มากๆ ในช่วงนี้ ไม่ยอมก็ไม่ได้อีก กลัวมีปัญหาอีก เหมือนทุกครั้งที่เวลามีปัญหาขึ้นมา ต่อให้คุณไม่ใช่คนผิดอะ เขาก็ต้องทำเหมือนคุณเป็นคนผิด เหมือนมาแก๊สไลท์คุณให้คุณเป็นคนผิดในหลายๆครั้งไปอะไรเงี้ย แต่ก็ไปต่อในความสัมพันธ์น่ะ ขอดูฝั่งเขาหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไง สถานการณ์ฝั่งเขา Lovers 8เหรียญ ใช่เขาเป็นคนที่ฟังแต่เสียงตัวเอง ช่วงนี้เขาก็ฟังแต่เสียงตัวเองว่าเขาอยากจะทำอะไร และคิดว่าคุณต้องการอะไรโดย อิงจากสิ่งที่เขาคิด เขาไม่ได้ถามคุณนะคะ แต่เขาคิดว่าคุณน่าจะต้องการอันนี้ อันนั้น แบบนี้แบบนั้น อะไรเงี้ย แต่จากหน้าไพ่คือดูเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนะ ว่าคุณอึดอัด ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่รู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างให้กับคุณ ให้กับความรัก ในความสัมพันธ์เนี่ย แต่เขากลับรู้สึกว่าคุณไม่ได้ appreciate ในสิ่งที่เขาทำให้คุณ ก็แอบนอยนิดนึง แล้วก็จะมีการพูดอะไรสักอย่างนึงเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก เศร้านิดนึงในใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะเป็นฟีลแบบว่าบั่นทอน ตัดพ้อบั่นทอนเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ถ้าคุณมองว่าเขา ไม่แคร์ไหมหรอ เขาก็ดูแคร์นะ เขาก็ดูแคร์แต่แค่เขาแคร์แล้วเขาทำ ในรูปแบบ ของเขา ในรูปแบบของเขา ในความคิดของเขา ในสิ่งที่เขาคิด โดยที่ ไม่ได้รู้เลยว่าคุณชอบไม่ชอบอะ แต่คิดว่าคุณน่าจะชอบ คิดในมุมของเขาคนเดียวอะค่ะ ต่อไป 3ใบนะคะ 3ใบ marriage หลายๆคนนะคะ ตั้งเป้าหมายชัดเจนมากในความสัมพันธ์นี้ว่าอยากแต่งงาน อยากคอมมิตเมนต์ อยากไปต่อกับคนคนนี้ บางคนแบบมีความคาดหวังว่าอยากแต่งงานเพื่อที่จะย้ายประเทศไปอยู่กับเขา ประเทศนู่นนั่นนี่ หรือมีแผนในเรื่องของวีซ่าอะไรต่างๆในอนาคต แต่ มันคำทางอ่ะ มันยังมองไม่เห็นทางนั้นนะคะ เขายังให้ความชัดเจนเรื่องนี้ไม่ได้ อาจจะมีการพูดกันก็จริง แต่มันเป็นการพูดเฉยๆ ที่ถามว่าผลที่เกิดขึ้นสามารถเป็นไปได้ไหม มันยังไม่เห็นสิ่งนั้น ยังเป็น50 40 60แล้วกัน40 60คือ60นี่คือคำทางคือมองไม่เห็นทางส่วน40คือเป็นความหวังสักนิดหนึ่ง นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงนี้ ใช่เขาคิดแต่มุมของเขาจริงๆนะเนี่ยเขาคิดและรู้สึกอยู่ในมุมของตัวเองจริงๆเขาไม่ได้รู้อะไรเลยเขาแค่คิดแค่ว่าคุณ appreciate ไหม appreciate ที่คือชื่นชมยินดีไหม ในสิ่งที่เขาให้กับคุณไม่ว่าจะเป็น ของคำพูดความสื่อสารการสื่อสารการเทคแคร์ดูแลหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมด ว่าคุณชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เขาให้หรือเปล่าถ้าคุณไม่ชื่นชมยินดีกับสิ่งเหล่านั้น เขาจะรู้สึกว่า เซ็งหน่อย คุณไม่ได้รักเขานี่คุณไม่ได้ชอบเขานี่ มันเป็นฟีล ตะแก่ขี้งอนอะไม่รู้นะ คือจากหน้าไพ่ energy มันเหมือนคนแก่ขี้งอนอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างคือต้องตามใจฉันคือไม่รู้หรอก คุณชอบไม่ชอบคือเขาคิดว่าคุณต้องชอบอะเท่านั้นน่ะห้ามปฏิเสธอะไรแบบนี้ เอาแต่ใจมากๆนะคะเอาแต่ใจมากๆแล้ว ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามที่เขาคิดอะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิดฝ่ายเดียวโดยที่อาจจะ คุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นน่ะ นะคะ แล้วคุณจะห่างจะหายไปไหนก็ไม่ได้ด้วยนะ เขาไม่ยอมนะคะไม่ยอม จะปฏิเสธไม่ตอบข้อความอ่านไม่ตอบก็ไม่พอใจ แต่ตัวเขาทำได้ไหมทำได้ แต่คุณจะไม่พอใจไม่ได้นะ แต่ถ้าเขาทำคือเขาไม่ตอบไม่อ่าน เขาไม่ผิดคุณจะมางอนไม่ได้อะไรเงี้ย ฝั่งคุณนะคะก็เบื่อ และสับสนเอาไงต่อคุณอาจจะมีคำถามในใจนิดนึงบางทีบางครั้งบางที ไปต่อหรือพอแค่นี้มันมีอยู่ในใจของคุณ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ อึดอัดนะโกรธนะแต่ก็ไม่อยากคือมันเหมือนพูดไม่ได้อะค่ะ เวลาโกรธหรือหงุดหงิดไม่พอใจก็รู้สึกว่าเหมือนจะพูดไม่ได้ มันจะต้องมีความเกรงใจอะไรสักอย่างหนึ่งในนั้นน่ะ อาจจะได้ความวางตัวเป็นผู้ใหญ่ของเขาอะไรสักอย่าง แล้วคุณก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเขารักคุณไหมเนี่ยจากหน้าไพ่อะบางทีก็เครียดนะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วรู้สึกเหมือนไม่มีตัวตนในบางครั้งบางที บางครั้งบางทีเหมือนไม่มีตัวตนเหมือนทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง คือเขามีความ gaslighting ใส่คุณ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวเยอะมาก บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ Magician Devil โอเค จากหน้าไพ่เนี่ย มองว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณสามารถที่ จะเติมเต็มตัวเองได้อ่ะ สามารถ abundance อุดมสมบูรณ์ด้วยตัวเองได้คุณมีพลังนี้อยู่ข้างในตัวคุณ แต่คุณยังไม่ได้ควักมันออกมา จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ มี feminine energy สูง ถ้าเป็นผู้หญิง คือมี energy ของความอ่อนโยนอยู่ในนั้นนะคะ แล้วมี energy ของความยั่วเพศใดๆ คือความแบบ ความเซ็กซี่อะไรในตัวคุณสูง แต่คุณไม่ได้เอาออกมา เพราะคุณเอาออกมาไม่ได้ เพราะคนคนนี้อ่ะ เขาควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ แต่ถามว่าถูไถไปได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ ก็ถูไถไปได้นะคะ แต่จะเกี่ยวข้องกับ อะไรที่ เป็นบุคคลที่สามหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง เบื้องลึกเบื้องหลังข้างใน ด้วยเช่นเดียวกัน Very soon ให้โอกาสความสัมพันธ์ separation หน้าไพ่ขึ้นมาให้คุณได้เลือก ก็เหมือนเมื่อกี้เลยว่าไปต่อหรือพอแค่นี้เร็วๆนี้แหละค่ะ คุณจะได้คำตอบนิดนึงเป็นสัญญาณเป็นไกด์ขึ้นมาว่า เอาไง เอาไงต่อดี separation บางคนในที่นี้อาจจะเลือกให้โอกาสตัวเองได้เดินออกมา บางคน ที่ energy ตรงตามนี้ อาจจะเลือกที่จะเดินออกมา บางคนอาจจะเลือกที่จะให้โอกาสเขา แต่สุดท้ายแล้ว คุณก็อาจจะต้องเดินออกมานะคะ ขอดูข้อความเขาหน่อย ข้อความเขาสักสามใบสิ ต้องการเวลา ต้องการพื้นที่ คือต้องการอะไรที่เขาต้องการไปหมดเลยเห็นไหม คือเขามองแต่ตัวเองจริงๆอ่ะ เขาโฟกัสแต่อะไรที่เขาต้องการ ฉันต้องการ ฉันอยากได้ ฉันจังโน่น ฉันนั่นนี่ ความรักนี้มันทำให้เขากลัว เขากลัวเขาจะเสียคุณไป เขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขา เขากลัวทุกอย่าง เขาเลยต้องการทุกอย่าง แล้วต้องการให้คุณ ตอบสนองทุกอย่างที่เขาต้องการ เพื่อ บอกกับตัวเองว่า โอเค ฉันอยู่ในจุดที่ฉันปลอดภัย ฉันเซฟ เธอรักฉันนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย คือเขาจะโฟกัสแต่สิ่งที่เขา insecure เขาเป็นคนที่ insecure สูง นะคะ สามใบสิ เขาเป็นคนที่ไม่แคร์ ไม่ฟังใครด้วยนะ ไม่แคร์และไม่ฟังใคร แม้แต่คุณในบางครั้งเขาอาจจะไม่ฟัง ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าคุณไม่ได้ไม่มีตัวตน คุณน่ะมีตัวตน คุณมีตัวตน คุณอยู่ที่นี่ คุณมีตัวตน ในจุดที่คุณจะต้องเห็นตัวตนตัวเองก่อนนะคะ คุณต้องเห็นตัวตนตัวเองก่อนด้วยนะคะ ตัวตนคุณมี เขาก็เห็นแต่ เขาเห็นตัวเอง ตัวเขาเป็นใหญ่จนบังคุณมิดไปหมด จนวันนี้คุณอาจจะต้องดึงตัวเองให้เขาได้เห็นว่าฉันมีตัวตน ฉันมีคุณค่า และฉันมีคุณค่า แล้วไม่จำเป็นต้องไปกังวลว่าเขาจะคิดกับคุณยังไง เขาจะเกลียด เขาจะชอบ เขาจะไม่ชอบคุณ คุณแคร์ในสิ่งที่คุณรู้สึก นั่นคือสิ่งสำคัญนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ธาตุดิน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรัก ในฝั่งของคุณ โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษเลย คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะพบเจอบุคคลเยอะในช่วงนี้นะคะ พบปะผู้คนเยอะ มากๆนะคะ แต่คุณก็ยังรักษา สถานการณ์ความสัมพันธ์ได้อย่างดีเหมือนกัน ช่วงนี้อาจจะใช้เวลากับตัวเองเยอะกว่ากับคนรัก แต่ก็ไม่ได้ขาด ไม่ได้รู้สึกขาด แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจ รู้สึกสบายใจด้วยซ้ำที่เป็นฟีลประมาณนี้ นะคะ คุณยังรู้สึกว่าคุณยัง โฮความสัมพันธ์นี้ได้ดี คุณยังจัดการความสัมพันธ์นี้ได้ดี และคุณก็รู้สึกได้รับความรักจากคนรักได้ดีเช่นเดียวกัน คุณเป็น feel แม่มาก feel ตัวแม่ feel ราชินีอ่ะ feel แบบดูดิ feel ราชินี feel ตัวแม่แล้ว feel รู้สึกว่า คุณก็รู้สึกว่าคนรักของคุณก็ enjoy กับคุณดี หมายถึงอาจจะไม่ได้เป็น moment ที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาตัวติด แต่เป็น feel ที่คุณรู้สึกว่าคนรักของคุณก็ยังคลั่งไคล้คุณอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นการเติมเต็มอะไรที่แบบ feel แบบราชินีมากช่วงนี้นะคะธาตุดิน ความรักอยู่รอบตัว คนรักก็ดูคลั่งไคล้คลั่งรักคุณอะไรแบบเนี้ย ส่วนคนรักเป็นไงบ้างคะ Temperance Magician เขาดูพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ขอขยาย Tower ก่อน โอเค เขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อคุณด้วยนะ ให้ดีขึ้น อยากที่จะเรียกร้องความสนใจของคุณนะคะ แต่ด้วยวิธีการใหม่ วิธีการใหม่ วิธีการที่ ไม่ได้เป็น feel เด็กน้อยเหมือนก่อนเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นเปรียบเทียบนะยกตัวอย่าง เมื่อก่อนเขาจะเป็นเรียกร้องแบบเด็กน้อยนะคะ แต่ตอนเนี้ยเขาอยากจะเปลี่ยนวิธีการ เพราะแบบเด็กน้อยอ่ะไม่ได้ผลไม่ work กว่าจะไม่พอใจ ในครั้งนี้เขาจะมาแบบใหม่แบบสับ แบบดู strong มากๆนะคะ แบบดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในมุมมองของเขาในความคิดของเขา แต่แป๊กค่ะ เพราะเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณก็ไม่ค่อยสนใจเขาอยู่ดี นะคะ แล้วโดยเฉพาะในปลายไตรมาสเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะ เห็นพฤติกรรมเห็นคำพูดหรือเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า เอาไงอ่ะ คือคุณอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเขาก็ได้เหรอ คุณอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเขาก็ได้ปะหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขารู้สึกว่าเขาอยู่ตรงไหนในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เขาอยู่ตรงไหนในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นฝ่ายประคับประคองทุกอย่างเองหรือเปล่า เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้รับการเติมเต็ม จากคุณ แต่จากฝั่งของคุณมันเป็นฟีลว่า ฉันเติมเต็มตัวเองได้ ไม่รอให้ใครมาเติมเต็ม ถึงจะมีคู่ก็ตาม แต่การเติมเต็มมันคือการเติมเต็มที่ คือความสบายใจอะไรประมาณนี้คือทุกอย่าง คุณชิลอะแต่ฝั่งเขาเขารู้สึกว่า เขาต้องการ คุณมาเติมเต็มเขา mindset ต่างกันนิดนึงนะคะ ต่อไป 3 ใบ ข้ามอุปสรรค ไกล่เกลี่ยกันได้ เรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะ คุณก็วางตัวแบบชิลๆของคุณ ตัวเขางอนเองก็หายงอนเองนะคะ จะเป็นอย่างนี้ งอนเองหายงอนเอง เผลอๆ คุณอาจจะมีการพูดอะไรนิดๆหน่อยๆ สุดท้ายแล้วเขาก็ยอม หลักๆแล้วจากหน้าไพ่เขาจะเป็นฝ่ายสยบต่อคุณ ฝ่ายยอมต่อคุณบางคนอาจจะมีการสั่งสอนเขาเบาๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นฟีลแบบว่า เป็นฟีลดูแล้วจากหน้าไพ่คุณดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา จะเกี่ยวกับอายุหรือไม่เกี่ยวกับอายุก็ตาม แต่การวางตัวของคุณในความสัมพันธ์เนี้ย คุณค่อนข้างมีความเป็นผู้นำเป็นใหญ่กว่าเขานั่นเอง และสุดท้ายเขาก็ต้องฟังคุณนั่นเองนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ เขากลัวใจจัง เขากลัวว่าถ้าเป็นชินไปแบบเนี้ย จนชินไปเรื่อยๆอะค่ะ คุณจะชินโดยการไม่มีเขาไหม เขาไม่แน่ใจว่าคุณให้ความสำคัญกับเขาและความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนที่เขาให้หรือเปล่า คือคุณเป็นแบบ เป็นอันดับแรกเลยนะ ในความคิดที่เขานึกถึง แต่เขาไม่แน่ใจว่าตัวคุณอะ ให้ตัวเขาและความสัมพันธ์เนี่ย เป็นอันดับแรกไหม อันดับหนึ่งหรือเปล่า หลายๆครั้งที่มีการสื่อสารกันคุยกันเนี่ย มันเหมือนเพื่อนกันไปแล้วไหม มันเหมือนขาดในเรื่องของความอ่อนหวาน ความอ่อนโยน ในความสัมพันธ์ไปสักเล็กน้อยอะค่ะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก แล้วก็จะใช้อารมณ์กันซะเป็นส่วนใหญ่ บางคนอาจจะขี้หงุดหงิด คุณหรือเขานะคะ หรือรับรู้ได้เวลาที่คุยกันแล้วมันมีอารมณ์หงุดหงิดเข้ามา ตัวคุณนะ คือ จริงๆแล้วคุณก็มีความระแวงในใจนะคะ เวลาที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับกลุ่มสังคมของเขา คุณก็มีความระแวงนะ ว่าอาจจะมีอะไรแอบงำไหม เขาจะไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับใครในกลุ่มสังคมของเขาหรือเปล่า แต่คุณเก็บอาการได้ดี คือคุณไม่ได้โชว์ความกังวลนี้ออกไป แต่คุณพยายามที่จะสั่งสอนหรือทำให้เขาได้เห็นว่า คือประมาณว่าคุณมองว่าถ้าคุณยิ่งแคร์หรือยิ่งสนใจเขาเยอะอะค่ะ เขาจะยิ่งได้ใจแล้วเขาจะไม่แคร์คุณ เขาจะไม่โฟกัสคุณอะไรประมาณนี้มันเป็น strategy ของคุณ มันเป็นกลยุทธ์วิธีการของคุณ แต่ลึกๆแล้วคุณก็หวั่นใจนะ ลึกๆอะ ก็เสียวสันหลังวาบๆเหมือนกันว่าเขาจะไปมีใครไปสนใจคนอื่นหรือเปล่า ไปกุ๊กกิ๊กกับใคร จะนอกใจคุณไหม บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ คนมีคู่ โอเค น่าจะมีของขวัญมีอะไรดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วถ้าเป็นความรักทางไกล ความรักโลกออนไลน์ก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เดินทางนะคะ มาใช้เวลาด้วยกัน เดทกัน นัดกัน มันจะมีการนัดแนะอะไรสักอย่างด้วยกันนะคะ แล้วเป็นการใช้เวลาที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะ เป็นการใช้เวลาที่มีคุณภาพที่ดี คือ happy นั่นแหละ happy มีความสุข แล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีความ แน่นมากขึ้นนะคะ สักช่วงปลายไตรมาส Make the effort หน้าไพ่บอกว่าบางคนนะคะเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่แต่งงานกันแล้วในระยะเวลาหนึ่ง แล้ว มันทำให้เหมือนกับแบบแต่งกันมานานอยู่กันจนชินอะไรอย่างเงี้ยความหวานมันก็ลดลง ฉะนั้นบางทีเคมีคือแรงดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ drop ลงไปไพ่บอกว่าเราอาจจะต้อง มีการ take action สักหน่อยในเรื่องของความหวานละมุมละม่อมในความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เป็นหลักๆ โอเค part ของธาตุดินก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ